สวัสดีครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ สำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิง นะครับวันนี้อาจารย์สนชัยมาทำพิธีนะครับ อยู่เทิงของพระบอสโจนะครับ มาแล้ว ทำไมมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่วะ มันคือบอโฟกัส ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องพระนะครับของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ของพระบอสโจนะครับ เยี่ยมอลังการแห้งพี่น้องเลย วันนี้อาจารย์สนชัยจะมาทำอะไรครับ
วันนี้ ก็คือ มาทำพิธี
ครับ
มาทำพิธีคารวะขันคู่
ทำไมมืดจัง
ทำทำพิธีคารวะขันคู่
เออ
แล้วก็มาขอขอคารวะขอขมาขันคู่
อืม
ในมือนี้เป็นมือไลฟ์สด แล้วก็เป็นมือมือนี้เป็นมือเป็นมือเขาแจกแจกงัวไทยชีวิตงัว
ปุ่มปิด อืม
เขาก็ต้องเอื้อน อ่าต้องเอื้อนเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวร
อืม
ให้มารับเอา ภูมิเจ้าที่ ที่ อยู่หม่องนี้
อืม
ที่ติดขัดอยู่หม่องนี้ก็ให้มารับเอาส่วนบุญให้ ผู้ที่หมดเวรหมดกรรมก็ให้ไปเกิด
อืมเจ้าคือบ่เปิดหน้าต่างออกเนี่ย
ผู้ใด ก็เปิดแล้วนี่เด้
เปิดแล้วบ่
เออ
มันเอาไหม
ผู้ที่หมดหมดกรรมหมดเวรก็ให้ไปเกิดแล้วผู้ที่ยังบ่ทันหมดกรรมหมดเวรก็ให้รับบุญบารมีไปเรื่อยๆภูมิเจ้าที่เขาเฮ็ดเขาทำให้ก็หมายถึงว่าส่งถึงเจ้ากรรมนายเวรทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ภายใน ภูมิหม่องนี้ โดมหม่องนี้หม่องเขาเฮ็ดหม่องเขาสร้างหม่องเขาทำ
อืม
มื้อนี้อาจารย์สมชัยก็เลยต้องมาเปิด เปิดแสงสว่าง
อืม
เปิดเทียนให้ แสงสว่างครูบาอาจารย์ คือจุด จุดให้มันแสงสว่างอีกเทื่อหนึ่ง
อืม
ด้วยเทียนคู่นี้ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบารมี ให้ได้มา จุดประกายเพิ่มไฟ
อืม
อย่าให้อ่อน นี่คือนี่คือสิ่งที่มาเฮ็ดมาทำมื้อนี้ เนื่องจากว่าปู่เพิ่นบอกครูธรรมเพิ่นบอกเพิ่นครูธรรมน่ะขันครู
อืม
ขันครูเพิ่นบอกปู่เพิ่นบอกกะอาจารย์สนชัยกะมื้อนี้เป็นวันพระนำ
อืม
เพราะว่ามื้อคืนนี่กะ
เป็นวันดีมือออกพรรษาพร้อมมื้อนี้
เออเป็นวันมื้อออกพรรษาเป็นวันเดือนเต็มดวง
อืม
อ่าเป็นวันเดือนเต็มดวงนำก็เลยมีโอกาส ก็มาเฮ็ดมาทำ เพราะ บอสโจเนี่ย เขามี ความเคารพนอบน้อมต่อขันคู่ต่อการปฏิบัติตามคำสั่งสอนของบรมครู
อืม
เฮาก็ให้คำปรึกษาเขาก็เฮ็ด เขาก็เฮ็ดก็ก็ดีขึ้นมาดีขึ้นมาบัดนี้เฮามาต่อยอดอีกกับการจุด เทียนชัย ให้มันแสงสว่างกับวันเดือนที่มันเดือนเจิดจ้าแสงสว่าง ทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้น อันนี้ก็เป็นของอาจารย์สนชัยเนี่ยเอาให้ก็ได้หน้าเกี่ยวนะ
อืม
หน้าเกี่ยว
ทำไมมันเป็นมืดๆเป็นมืดๆเปิดไฟได้บ่
ฮะ ได้ได้ได้เปิดไฟเลยเปิดเลย อ่า มันอาจสิย้อนแสงตรงนี้
กล่องมันบ่โฟกัสกล่องมันบ่โฟกัสอันนี้
อ่า
อ่าเอาเห็นแล้ว
อืม นั่นแหละ เขามาไปไปตามดูดูผู้ใดมา
เดี๋ยวอันพี่นุชกำลังให้เขาจะไปซื้อยาสูบอยู่
อืม เอา เอาก็มาเฮ็ดมาทำนี่ก็ถือว่า เขาจัดเป็นห้องพาให้อาจารย์สนชัยต่างหาก
อืม
จัดเป็นห้องจัดเป็นนั่นเป็นนี่ อาจารย์สนชัยก็ คือของ ขันบ่แม่น บ่แม่นลูกหลานบริวาร ในสายนี่บ่มาเด้ มือนี่บ่มาเลยบ่มาเลยอันต่อไป นี่ล่ะ อันนี้ก็แม่นองค์ประธานพรเนี่ย บ่แม่นเขาเปิดอันแสงโพดหลายทีฮะ
ไม่ไม่
เป็นน้ำหยัง เป็นปั๊บอีหยังมันบ่นะ
แต่องค์ บ่ได้ปรับ องค์ใดองค์ประธานพร
เด้สีเงินเนี่ย
อ๋อนะครับ
ประธานพรสีเงินเท่ากับเป็นผู้เอามาให้ คือปูให้ไว้นี่ หนักบักขนาดเด้ อนุญาตเด้อปูเอ้ย ปูด้วยข้างหลัง
อืม
ปูบรรณไม้ข้างหลังนะเบิ่งดูนะมีแต่แนวดีๆเด้
อืม
ให้อยู่นี่หนุนหนุนหนุนนำคำจุน อันนี้ องค์หนึ่งบูชามา องค์บูชามาหมื่นกว่าบาท อันนี้ก็ปางสะดุ้งม่าน
อืม
สะดุ้งม่าน อันนี้ก็ปางประธานพรประธานทรัพย์คือประธานพรในปางปฐมนิเทศเขาเอิ้นแต่แผ่มือเนี่ยเรียกว่าปางประธานพร นะครับอันนี้ก็เสียนเสียนพ่อปู่นี่เอามาให้ เสียนปู่ผู้ชงนาคานาคราช
หันหน้ามาไหมเดี๋ยวสิถ่ายเป็นหน้าปก โอเค
นี่ อันนี้ก็มาให้ไว้เพื่อหยังเพื่อปราบมาร
อืม
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดบ่ดีผู้ใดนั่นก็ก็สิคอยสูญไป
อืม
อันนี้ก็คือหมายถึงว่าเราอยากให้ตั้งแต่สิ่งดีๆเข้ามา อาจารย์สนชัยก็เลยต้องมาเฮ็ดมาทำให้เพื่อหยังเพื่อ ลูกหลานเขาสิได้มีอยู่มีกินในช่วงโควิด
ครับ
อืม แล้วก็บ่เคยเรียกร้องอิหยัง
อืม
อาจารย์สนชัยบ่เคยเรียกร้อง
คุณแม่สวัสดีครับสวัสดีครับผม ยาสูบได้มากไปครับ
ผู้ใดซื้อ
บอกพี่นุชอยู่เด้ นะครับ แอร์ธรรมชาติ
มันมีอยู่ที่แอร์
มีแอร์ธรรมชาติ
คือว่าเปิดหน้าต่างก็ได้ตัวเปิดหน้าต่างที่หลัง
เปิดแล้วครับเปิดแล้ว
เปิดแล้ว ทางมันก็เปิดไว้ซ้ำนี่แหละ
มีของเจ้าแม่น เปิดแอร์นะคะ เจ้าบ่เคย เจ้าเปิดแอร์นะคะ มันร้อน
ก็เปิดสั้นตัวผู้ใดรู้จักแอร์อยู่หม้องใด
นี่นะครับพี่น้อง
ก็ปิดไว้จักเบรก ต่อไปก็ช็อตที่สอง
นะครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อพาทุกท่านมาชมห้องพระ ที่ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเพิ่น เข้ารบบูชานับถือนำกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับผม